สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าจ้าทุกคน เมื่อวานของมาส่ง แต่จอยไปทำงานไง จอยเลยไม่ได้เปิด เปิดก่อน ยังไม่สว่างเลยเพื่อนๆ จะ 8 โมงเช้าละ ยังไม่สว่าง แต่มันก็สว่างกว่าทุกวันอะ เออ มันค่อยๆ เวลามันค่อยๆ แบบว่า เห็นแอนดี้บอกว่ามันค่อยๆ แบบว่า ทุกวันมันจะเริ่มสว่างวันละวินาทีอะ วินะ หรือเสี้ยวหนึ่งนั่นแหละ แต่ก็เริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆ นะ เห็นพี่แอนดี้บอก โทษทีนะเพื่อนๆ เด้อ ไฟมันส่องมาตรงนี้มากเกินไป มันส่องเฉพาะมาตรงเนี้ย จนคนเขาบอกว่าจอยหัวล้านนะ มันไม่ได้ล้านนะเพื่อน คือจอยชอบรวบผมมัดแน่น มันก็เลยดูกลางกระบาล แต่มาดูจริงๆ ไม่กลางกระบาลขนาดนั้นหรอก จอยก็ยังสวยอยู่ <laughs> เห็นไหมล่ะ เพ้อเจ้อละ เพ้อเจ้อละ จอยสั่งของมานะคะ สั่งอะไรมั่งไหนดูดิ สั่งไม่เยอะหรอกนะคะ สั่งไม่เยอะ สั่งของใช้ของภายในครัวเรือนนี่แหละทุกคน ไม่ได้สั่งอะไรแบบพิเศษพิสดารหรอก สั่งของกินของใช้ที่มันขาดอะ เออ มันขาด ก็เลยสั่ง สั่งกับพี่เขา กล่องนี้ต้องตัดทิ้งไป จอยมีกล่องเยอะละ อะไรที่มันขาดบ้านนะ จอยจะสั่งเพื่อนๆ เอาไว้ยามที่เขาไม่ได้มีขายตลอดไงแม่ค้า บางทีเขาก็ขายหมดอย่างเงี้ย บางทีเด้อ เดี๋ยวแกะกล่องก่อน บางทีแม่ค้าเขาไม่ได้มีสินค้าอยู่ตลอดเวลานะเพื่อนๆ นะ บางทีเขาขายหมดเราก็ต้องรออีกนาน ทีเนี้ยจอยเลยสั่งไอ้นี่ ไอ้ผงไอ้เนี่ย แป้งไก่ทอดหาดใหญ่ มาดูแบบว่าเราผสมเลยเพื่อนๆ เราไม่ต้องมาปรุงอะไรเนี่ย ลองเอามาถุงนึง แกขายถุงละ 4 ปอนด์นะคะ ครัววังทิพย์ยี่ห้อเขาอะ แต่อันนี้แกแถมให้เนี่ย แล้วก็จอยลองสั่งไอ้นี่มา เครื่องพะโล้ตาอะไรเนี่ย ก็กนกวรรณเหรอ นั่นแหละ อะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อนๆ จอยเลยลองเอามา อันนี้สำเร็จรูปเลยแหละ เครื่องปรุงเข้มข้นเขาบอก อันนี้ 3 ปอนด์ 50 นะ ถุงหนึ่ง 3 ปอนด์ 50 ก็ถือว่าแพงอยู่เพื่อนๆ แต่ว่าจอยอยากจะมาลองกินนะ ว่ายี่ห้อนี้กับยี่ห้อที่เราเคยใช้อะนะ เสียงแอร์ไฟ <laughs> โทษที ว่ามันรสอันไหนมันอร่อยกว่ากันนะคะ นี่ ก็เลยสั่งมาห่อหนึ่ง อันนี้ก็สั่งมาก็คือน้ำมะขามเปียกทุกคน ไม่มีอะไรหรอกช่วงนี้เพื่อนๆเอ้ย นะ ไม่มีอะไรมากมาย เราอยู่ไปทำงานทุกวัน ทำงานกลับบ้าน ไม่ค่อยได้ออกไปนอกสถานที่ เพราะว่าจอยกลัวจอยไปลื่น จะไปดงไปเดินกับสามีก็กลัวแบบตัวเองไปลื่นไง ก็เลยไม่ได้ไปนะ กลัวแบบว่าขาจอยมันก็ยังไม่ได้แบบ ถามว่าไอ้ตรงข้อหักมันเชื่อมกันยัง มันเชื่อมกันดีแล้วเพื่อนๆ มันสมานกันดีแล้วนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วละ ทีเนี้ยแค่ว่าร่างกายเส้นจอยมันยังยึดอยู่ ทุกวันเนี้ยจอยก็เล่นโยคะนะ ตื่นเช้ามานี่จอยจะทำท่าโยคะ ยืดเส้นยืดสาย แล้วก็เอาท่าเฉพาะที่ว่าเราปวดอะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนเนี้ยเส้นจอยอะมันตึงมาก มันตึงทุกส่วนอะ เพราะว่าเนาะ จอยไม่ได้เดิน ไม่ได้ขยับเขยื้อนร่างกาย ประมาณเดือนกว่าๆ แล้วเนาะ ที่นอนอยู่กับที่นอนยกขาขึ้นสูงเดินขาเดียวอะ ทีเนี้ยเส้นมันก็ยึด แล้วอีกอย่างหนึ่งพอเราหายเราก็จะไปกระโดดโลดเต้นทำท่าพิสดาร หรือทำท่าที่ว่าหมอเขาไม่แนะนำเนาะ หมอกายภาพบำบัดเขาไม่ได้แนะนำท่าอื่น เขาแนะนำแต่ท่าที่ว่าให้มันฟื้นฟูได้นิดนึงอะ ทีเนี้ยหลังจากนั้นอะเราก็ต้องมาทำเองเพื่อนๆ อันไหนที่แบบว่ามันจะทำให้เราอะเส้นเรามันผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาทำเองนะ ตอนนี้จอยก็ทำทุกวันนะ ทำโยคะเพื่อนๆนะ ทำไปยืดเส้นยืดสายทุกเช้า ตื่นมาเนี่ยชงกาแฟไว้ละ กาแฟมันยังร้อนอยู่อย่างเงี้ย เราก็มานั่งทำโยคะท่าแบบท่าให้มันยืดเส้น เมื่อก่อนจากนั่งขัดสมาธิไม่ได้ ตอนนี้นั่งขัดสมาธิได้ นั่งพับเพียบได้นะทุกคน เมื่อก่อนเนี่ยนั่งลงพื้นลำบาก แต่จอยนั่งคุกเข่าไม่ได้นะทุกคนนะ นั่งคุกเข่าแล้วเอาก้นไปทับกับตัวยังไม่ได้ เพราะว่าเข่าจอยอะอีกข้างหนึ่งมันตึงนะ อีกข้างที่เดินบ่อยๆแล้วมันเกิดอาการอักเสบอะ มันตึง มันปวด ทีนี้จอยก็ถามว่าทำโยคะมันดีขึ้นไหม มันช่วยได้เยอะเลยเพื่อนๆ จากนั่งขัดสมาธิไม่ได้ ก็นั่งได้ จากนั่งพับเพียบไม่ได้ก็นั่งได้ จากแบบว่าเราลงนั่งลงกับพื้น แล้วเราต้องไปเกาะนู่นเกาะนี่ เพื่อจะยั้งตัวยืนขึ้นใช่ไหม พยุงตัวยืนขึ้นอะ แต่ตอนนี้ก็คือยืนขึ้นได้นะ ค่อยๆ ยกขาตรงที่หักขึ้นก่อน แล้วก็ค่อย มันก็ขึ้นได้ มันโดยที่ไม่ต้องไปเกาะกับโซฟาหรือโต๊ะขึ้นอะเพื่อนๆ เออ อันนี้ก็แสดงว่าดีขึ้นเยอะเนาะ จอยสั่งน้ำมะขามเปียกมานะคะ เผื่ออยากจะทำนู่นทำนั่นทำนี่ของจอยทุกคน แพงอยู่นะ มันก็ไม่แพงเท่าตามร้านทั่วไปหรอก อันเนี้ย 3 ปอนด์ 50 นะ 3 ปอนด์ 50 ซื้อมาทิ้งไว้ทุกคนเอ้ย ยามอยากเราจะใช้อะไรเราก็ใช้อ่ะ ซื้อมาตุนเอาไว้ ของดีตื่นละ แล้วขาดไม่ได้คือพริก พริกแกง พริกแกงเผ็ด แต่พี่เขาบอกว่ามันไม่มีของภาคกลางนะ มันมีแต่ของภาคใต้ เขาก็บอกนะ แม่ค้าเขาก็บอก แต่เอามาเหอะ ไม่เป็นไรหรอก ถ้ามันเป็นแกงเผ็ด กระปุกละ 10 ปอนด์ทุกคนนะ ครัวบ้านอินนะ พริกแกง แกงใต้ ครัวบ้านอิน 10 ปอนด์ เราก็มาผสมกับไอ้พริกแกงเผ็ดของที่ป้าจอยซื้อยี่ห้ออื่นเอา เพราะอันนั้นมันไม่ได้เผ็ดมากนะ เราก็เอามาแบบผสมกันเอาทุกคน โทษทีนะ สู้ๆ สู้ๆ อยู่เนี่ย กี่กรัมเนี่ยนะ เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนๆ นะ ครึ่งโล 500 กรัม ครึ่งโลเนาะ นั่นแหละ เอาไว้ แล้วก็ไอ้นี่ด้วย จอยจะลองไม่ใช่หรอก เพราะว่ามันไอ้นี่ทุกคน เพราะว่าพริกแกงเขามันยังอร่อย แล้วอยากจะลองน้ำพะโล้เขามันอร่อยไหม มันไม่อร่อยก็ไม่เป็นไร เราก็ไอ้นี่เอาใช้ยี่ห้อที่เราเคยใช้เอานะเพื่อนๆ นะ อันนี้ผงแป้ง ดูนะ เห็นไหมล่ะ คลังสินค้า <laughs> คลังสินค้าทุกคน เต็มเลย อันนี้ออกมานี่ จัดระเบียบ จัดระเบียบพื้นที่ใหม่หมดนะคะ กะทงกะทิซื้อตุนเอาไว้ จอยไอ้นี่ จอยย่างปลาแซลมอนในแอร์ฟราย ปลาแซลมอนที่จอยซื้อช่วงไอ้ Boxing Day นะ มีหลายท่านนะที่ถามว่า ห้างไหน ห้างอะไรคะ ซื้อที่ไหน พวกจอยจะเรียกว่า Sainsbury's นะเพื่อนๆ นะ พวกบ้านจอยเขาจะไม่เรียก ในหมู่บ้านจอยเขาจะไม่เรียกว่า Sainsbury นะ ฝรั่งส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่า Sainsbury's เอาสั้นๆ เขาไม่อ่านตามชื่อจ้ะนะ เมื่อก่อนพี่คนไทยเขาก็มาเรียกพี่จะไปห้าง Sainsbury ห้าง Sainsbury ตรงไหนวะ เราก็งง ผัวจอยก็งงนะ ที่ไหนได้เขาอ่านตามชื่อมันก็จะ Sainsbury นะ แต่ที่เนี่ยที่คนภายในหมู่บ้านที่ฝรั่งโดยตรงเขาจะเรียก Sainsbury's นะเพื่อนๆ นะ มันก็จะมีขายแค่วัน Boxing Day หลังจากวันคริสต์มาส หลังจากนั้นมันก็ไม่ค่อยมาลดราคาเหลือตัวละ 5 ปอนด์ 6 ปอนด์นะ จะมีวันเดียว ฟังให้ดีๆ นะ แล้วจะถามจอยบ่อย เพราะว่าจอยก็ได้บอกในคลิป มีหลายคนไม่ดูคลิปแต่มาถามจอย จอยจะไม่เสียเวลามานั่งตอบพร่ำเพรื่อนะทุกคน จอยก็บอกว่าห้าง Sainsbury's นะ หรือพวกเพื่อนๆ ที่รู้ๆ กันก็เซนบูรี่นะ ถ้าพี่ๆ คนไทย น้องๆ คนไทยอ่ะ อาจจะอ่านตามชื่อเลยก็เซนบูรี่ แต่ฝรั่งเขาจะเรียกเซนสบริดจ์นะเพื่อนๆ นะ หลังวันคริสต์มาสนะ วัน Boxing Day ถ้าไปช่วงเช้ามันยังลดราคาไม่เยอะ ต้องไปสายๆ หน่อย ช่วงประมาณ 10 โมง 11 โมงนะ ลองไปดู เพราะว่าวันนั้นนะจอยไปอ่ะ แต่เช้า 9 โมงเช้าเขาเปิดใช่ไหม ลดอยู่ ลดราคา อันนั้นครึ่งต่อครึ่งจริง จากราคาสมมติ 30 ปอนด์ ก็ลดราคาเหลือ 15 ปอนด์ ตอนเช้าๆ จอยไปเห็นราคาประมาณนี้ ทีเนี้ยจอยก็เลย โอ้ ไม่เอาหรอก ก็กลับมาทำอาหาร พอกลับมาทำอาหารเสร็จจอยบอก เออ ไปเอามาสักตัวเถอะ ไงมันก็ลดครึ่งต่อครึ่งเนาะ พอกลับไปรอบประมาณสัก 10 โมงครึ่ง จากนั้น โอ้โห ราคาเพื่อนๆ เอ้ย ถูกคัก ราคาเกือบ 30 ปอนด์ 7 ปอนด์ 7 ปอนด์กว่านะ ราคา 28 ปอนด์เต็ม เหลือราคา 5 ปอนด์ 6 ปอนด์ 3 ปอนด์ก็มีนะ จะราคาประมาณนี้ แล้วก็ไก่งวงนะ ไก่งวงจากราคา 50-60 ปอนด์ ลดเหลือตัวละ 2 ปอนด์ 3 ปอนด์ ถูกมากๆ นะ ถ้าใครจะไปก็ไปช่วงหลังวันคริสต์มาส คือเขาจะเรียกว่า Boxing Day เนาะ หลังวันคริสต์มาส มีแค่วันเดียว ปีหนึ่งลดกัน ลดราคาถูกคือวันนั้นวันเดียว แต่ละห้างอาจจะขายหมดเร็วนะคะ แต่บ้านจอยอ่ะเป็นเมืองเล็กๆ เพื่อนๆ แล้วมันก็มีคนฝรั่งก็คนไทยไม่ค่อยจะมีนะ เขาไม่ค่อยจะมีคนไทย ก็มีจอยเป็นหลักที่ไปบ่อย ที่ไปช่วงเช้าๆ อ่ะ เออ แล้วทีนี้ฝรั่งที่ในหมู่บ้านที่จอยอาศัยอยู่เขาก็แล่ไม่เป็น เขาก็จะไม่ค่อยซื้อไอ้แบบเป็นตัวทั้งตัว เขาจะซื้อเป็นไอ้แบบ เป็นที่เขาแล่มาแล้วอะเพื่อนๆ ที่เป็นด้านใครด้านมันมาอย่างนั้นอะ แต่ว่าจอยเนาะ เราแล่เป็นเราก็ซื้อเป็นตัว แถมได้หัวมาต้มยำ เอามาทำห่อหมก มาทำอะไรได้หลายอย่างทุกคน นั่นแหละจ้ะนะ มีวันเดียวนะเพื่อนๆ นะ ใครอยู่อังกฤษที่ถามจอยอะ ถ้าดูคลิปจบอะ มีวันเดียว ปีละครั้งก็คือวัน Boxing Day หลังจากวันคริสต์มาส ส่วนปาร์ตี้ฟู้ดพวกซาลาปงซาลาเปาอะ มันก็มีปีละครั้ง ถ้าอยากได้ก็ไปห้างเซนส์บริดจ์หรือเซนบูรี่ของเพื่อนๆ นั่นแหละนะ ไปก่อนวันคริสต์มาสนะ ใครจะไปซื้อปาร์ตี้ฟู้ดนะ มันจะอยู่ช่วงนั้น พอหลังถ้าหมดวันคริสต์มาสแล้วนะ มันไม่มีแล้วจ้ะนะ มันไม่มีแล้วไอ้พวกซาลาปงซาลาเปา แล้วมันก็ไม่ใช่ยี่ห้อของไทย มันก็ยี่ห้อของห้างนี่แหละนะ มันก็แบรนด์ของห้าง มันก็เขียนคำว่าเซนส์บริดจ์อยู่เพื่อนๆ เซนบูรี่อยู่ มันก็เขียนไว้อยู่นะคะ นั่นแหละ มันไม่ได้ว่าจะไปซื้อตอนไหนก็ได้ มันจะขายอยู่ช่วงที่เทศกาลคริสต์มาสอะจ้ะทุกคนนะคะ โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย